สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูโปรโมชั่นของรถยนต์นะครับสำหรับวันนี้จะพามาดูเป็นแบบที่ผ่อนแบบเบาๆนะฮะกลางปี หกสี่ สำหรับช่วงต้นคลิปเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับสักหนึ่งนาที สำหรับการที่จะผ่อนน้อยๆนะครับก็จะมีเงื่อนไขประมาณ สองสาม ข้อนะครับข้อแรกก็จะเป็นต้องดาวเยอะ อันนี้สำหรับการดาวเยอะนะครับส่วนมากแล้วเขาก็จะได้ให้ดาวอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะครับสำหรับโปรโมชั่นเพื่อนๆสมาชิกจำเป็นจะต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ในแบบที่สองนะฮะก็จะเป็นแบบช่วยผ่อน สำหรับช่วยผ่อนเนี่ยก็เป็นโปรนะครับอาจจะเป็นสักระยะสั้นๆนะฮะสิบสองเดือนหกเดือนแล้วแต่นะครับอันนี้ก็จะช่วยผ่อน หนึ่งพัน สองพัน สามพัน แล้วแต่ช่วงโปรในช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นโปรที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็สำหรับทางด้านของการที่จะผ่อนน้อยในแบบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบผ่อนบอลลูนสำหรับตัวบอลลูนเนี่ยก็จะเป็นช่วงแรกๆเบาๆนะฮะแต่ช่วงท้ายๆจะหนักหนักมากเพื่อนๆสมาชิกจำเป็นจะต้องศึกษาก่อนนะครับก่อนที่จะผ่อนในแบบงวดบอลลูนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวจะพามาไล่เรียงเลยแล้วกันนะครับสำหรับโปรผ่อนถูกๆนะครับเริ่มต้นจากที่ทางยี่ห้อแรกก็คือทางด้านของ Toyota ทางด้านของ Toyota นะครับเริ่มต้นจากที่ทางด้านของ Toyota Yaris ผ่อนเริ่มต้นนะครับ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท อันนี้เป็นโปรนะครับช่วยผ่อน สองพัน บาท นานถึง สิบสอง เดือนนะครับ สำหรับอันนี้ก็เป็นโปรสำหรับ Yaris ก็เป็น Yaris Ativ ด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัว Yaris ที่เป็น Hatchback ห้า ประตูนะครับ แต่ก็จะมีรุ่นพิเศษของเขานะฮะก็ทางด้าน Yaris เหมือนกันนี่แหละครับตัวจะเป็นตัวสีพิเศษนะครับเป็น Yaris Pay ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับอันนี้เป็นโปรช่วยผ่อน สองพัน บาทนาน สิบสอง เดือนนะครับโหต้องบอกว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเพราะผลิตมาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คันเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอะไรที่พิเศษพิเศษอย่างนี้นะครับก็สามารถเข้าไปทดลองขับได้เลยที่ทางด้านของโชว์รูม Toyota ทั่วประเทศนะครับ ทีนี้แถมโปรโมชั่นของ Toyota อีกสักนิดนึงนะครับสำหรับทางด้านของฝั่งกระบะ กระบะก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับอันนี้ทางด้านของหน้าเว็บไซต์ไม่ได้แจ้งงวดไว้แต่กันณ์ เรสซิ่งไปส่องมาแล้วนะครับงวด สามพัน สี่พัน ห้าพัน สามารถทำได้ในหลายโชว์รูมนะครับก็ลองไปสอบถามที่ด้านหน้าโชว์รูมได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้พามาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมา ยี่ห้อถัดมานี่ยกขบวนเลยนะฮะ ทางด้านของแบรนด์นิสสัน สำหรับทางด้านของนิสสันนะครับตอนนี้ก็ตัวที่เด็ดๆที่สุดแน่นอนนะครับก็ต้องเป็นนิสสันนาวาร่าเป็นฝั่งกระบะนะครับ แต่ว่าทางด้านของค่ายนิสสันนะฮะยกค่ายเลยเขาบอกว่านะฮะดอกเบี้ยเนี่ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือนะครับดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ผ่อน แปดสิบสี่ เดือนนะฮะอันนี้สำหรับข้าราชการและรัฐวิสาหกิจ ที่พามาดูทางด้านของเจาะเป็นรุ่นๆไปเลยนะครับ เริ่มต้นจากที่ทางด้านของ Nissan Navara ตัว King Cab นะฮะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหต้องบอกว่าถูกมากๆเลย สามพันห้าร้อย บาท ดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เงื่อนไขก็สอบถามหน้าโชว์รูมว่าเข้าเงื่อนไขไหนบ้างได้บ้างนะครับ ทีนี้มารุ่นต่อมาก็เป็นตัว Double Cab นะครับตัวสี่ประตูผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พัน บาท ดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับปักฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีขับฟรีเก้าสิบวันโหต้องบอกว่าผ่อน สี่พัน บาทถูกสุดๆเลยนะครับ ทีนี้มาถึงรุ่นใหญ่สักนิดนึงนะครับก็เป็นทางด้านของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ กับ Pro ทู เอ็กซ์ นะฮะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหฝั่งกระบะนี่ต้องบอกว่าผ่อนถูกจริงๆนี่มาดูทางด้านของตัวรถเก๋งบ้างนะครับ รถเก๋งก็จะเป็น Nissan Almera นะฮะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทแต่ว่านี้เพื่อนๆสมาชิกจำเป็นจะต้องสอบถามหน้าโชว์รูมนะครับเพราะบางโชว์รูมก็อาจจะเงื่อนไขแตกต่างกันแม้แต่ผ่อน สามพัน บาทนี่เบาจริงๆแถมให้อีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้ผ่อนไม่เบานะฮะผ่อนหนักแต่ว่าดอกเบี้ยถูกมาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน แปดสิบสี่ เดือนนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหต้องบอกต้องบอกว่าก็ผ่อนหนักเหมือนกันนะแต่ดอกเบี้ยมันสุดยอดนะฮะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แปดสิบสี่ เดือนเลย นี่มาถึงทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับก็คือ Mitsubishi Mitsubishi มีโปรโมชั่นนะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รับฟรีอีกนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งอีกหนึ่งปีสำหรับรุ่น Mirage Attrage และก็ Triton นะครับพามาเจาะเป็นรุ่นๆเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นจากที่ทางด้านของตัว Mirage และ Attrage นะฮะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท หรือนะครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนถ้าเป็นครอบครัว Mitsubishi รับไปอีกนะครับ ห้าพัน บาท อันนี้ข้าราชการรัฐวิสาหกิจแล้วก็พนักงานเงินเดือนนะครับก็จะรับสิทธิ์นี้ไปได้เลย รุ่นต่อมานะครับก็คือ Mitsubishi Xpander ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครอบครัว Mitsubishi รับไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะฮะโอ้โหดอกเบี้ยถูกมากช่วงนี้ดอกเบี้ยไม่ถึงหนึ่งบาทนี่สุดๆจริงๆครับ นี่มาถึงทางด้านของฝั่งกระบะนะครับก็เป็นทางด้านของตัวแคปเตี้ยนะฮะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับหรือว่าดาว สามหมื่น บาทก็ได้นะครับรับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปี ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมาก็เป็นตัวยกสูงนะครับตัวยกสูงแคปผ่อนเริ่มต้นนะฮะ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทหรือว่าดาวนะครับ สามหมื่นสี่พัน บาท รับประกันภัยชั้นหนึ่งอีกหนึ่งปีนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้ขายดีจริงๆนะครับสำหรับตัวยกสูงแคป นี้มาดูทางฟากฟากฝั่งของด้านสี่ประตูบ้างนะครับทางด้านของตัวสี่ประตูยกสูงอยู่ที่ผ่อนเริ่มต้น แปดพันสามร้อย บาทนะครับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน แปดสิบสี่ เดือน ครอบครัว Mitsubishi รับไปอีกนะครับ หนึ่งหมื่น บาท อ่าแล้วก็มาถึงรุ่นสุดท้ายนะครับสำหรับ Mitsubishi แถมให้นะครับอันนี้ก็จะเป็น Pajero ผ่อนเริ่มต้นนะครับเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หรือว่าเลือกดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่เราเลือกแล้วกันนะครับว่าเราดาวเยอะดาวน้อยแค่ไหน ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมา ก็คือทางด้านของ Isuzu Isuzu ยกขบวนมาเลยนะครับ เริ่มต้นจากที่ทางด้านของ Spark Spark ก็คือรถหัวเดียวนะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน บาท หรือนะครับเริ่มต้นดาว สองหมื่นเจ็ดพัน บาท หรือเลือกขับ เก้าสิบ วันก็ได้นะครับสำหรับรถหัวเดียว Isuzu นี่มาถึงทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ รุ่นถัดมาก็คือทางด้านของ X Series X Series ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาทต่อเดือนนะครับอดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ อันนี้ต้องมีหรือด้วยนะฮะเพื่อนๆสมาชิกจำเป็นจะต้องสอบถามหน้าโชว์รูมว่าเงื่อนไขเป็นประมาณไหนนะครับ อาทีมารุ่นต่อมาเลยนะครับ ก็คือทางด้านของตัวแคปเตี้ย ผ่อนเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ ห้าพัน บาท ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับสำหรับกระบะเตี้ยก็ถือว่าเป็นตัวยอดนิยมเลย อาทีนี้มาดูทางด้านของตัวยอดนิยมแบบสุดๆของ Isuzu นะครับก็คือทางด้านของตัวยกสูง Highlander นะฮะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาท หรือนะครับรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับสามารถจะเลือกได้ อันนี้คือตัวแคปนะครับตัวแคปยกสูง Highlander นะครับ ทีนี้ตัว Highlander สี่ ประตู ก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าเลือกดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับโหสำหรับ Isuzu ตอนนี้ยกขบวนกันมาแทบทุกรุ่นเลยนะฮะ อาทีนี้มาดูทางด้านของตัวตัว โฟร์ wheel ของเขานะครับก็คือทางด้านของ V-Cross V-Cross ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะขับฟรี เก้าสิบ วัน สำหรับทางด้านของตัว V-Cross ก็เป็นตัว โฟร์ wheel นะฮะแล้วก็มีของตกแต่งพิเศษให้อย่างดีเลยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นสุดท้ายของ Isuzu นะฮะก็คือทางด้านของ Isuzu All New Mu X ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ทางด้านของตัว Mu X เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้ขายดีมากๆนะครับถือว่าเป็นรถที่น่าจับตาที่สุดในตอนนี้ มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมาเลยนะครับ ยี่ห้อถัดมาก็คือทางด้านของแบรนด์ Ford ทางด้านของ Ford เนี่ยลดทุกรุ่นนะฮะ เริ่มต้นจากที่ทางด้านของ เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล ที ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแต่วันนี้เขาให้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน แปดสิบสี่ เดือนแถมฟรีประกันภัยให้อีกนะครับโอ้โหสุดๆจริงๆมารุ่นต่อมาเลยนะครับก็คือทางด้านของ เอ็กซ์ แอล Street ตัวตกแต่งพิเศษนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท ดาวเริ่มต้นนะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทหรือผ่อนเพียงแค่นะฮะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นโอ้โหนี่หล่อแบบจบๆเลยนะครับผ่อนก็น้อยอีกต่างหาก ที่มาถึงทางด้านของดูรุ่นถัดมาเลยนะครับรุ่นถัดมาก็คือรุ่น เอ็กซ์ แอล Passport ราคานะฮะอันนี้ราคาหน้าเว็บไซต์เนี่ยตอนนี้ลดลงมาเหลือแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอันนี้คือตัวกระบะยกสูง ตัวยกสูงราคาไม่ถึง หกแสน นี่ต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆดูทางด้านของตัวถัดมานะครับก็คือทางด้านของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ตัวใหม่ล่าสุดราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ดอกเบี้ยพิเศษนะครับเขาให้เลย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือน รุ่นถัดมาเป็นตัวท็อปนะฮะ ตัวท็อปของเขาก็จะเป็นทางด้านของตัว Wildtrak ราคาเริ่มต้นนะฮะเพียงแค่ เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นาน แปดสิบสี่ เอ่อ นาน สี่สิบแปด เดือนนะครับ สำหรับตัว Wildtrak ตอนนี้ก็ราคาอยู่ไม่ถึงล้านแล้วนะครับ น่าสนใจมาก ดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ ก็คือ เอ็กซ์ แอล ที สองจุดสอง ราคาเริ่มต้น แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนนะครับ สำหรับทางด้านของตัว Ford เนี่ยโหต้องบอกว่ายกขบวนกันมาเลย ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมาเลยนะครับ ยี่ห้อถัดมาก็คือ Honda สำหรับ Honda นะฮะ เริ่มต้นจากที่ทางด้านของ Honda City ขายดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น หรือว่าทางด้านของ Honda เนี่ยให้ Honda ช่วยผ่อนนะฮะ สิบสอง เดือน แต่ว่าตัวเงื่อนไขอาจจะต้องสอบถามที่ด้านหน้าโชว์รูมนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับของแบรนด์ Honda ก็เป็นตัวยอดนิยมเลยนะครับสำหรับ Honda Civic ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็แถมบัตรน้ำมันมูลค่าให้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ คือของแถมเพียบเต็มไปหมดเลย สำหรับ Civic ถือว่าเป็นตัวที่ขายดีมากๆ นี่มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ ก็คือทางด้านของ เอช อาร์ วี อันนี้ให้ดอกเบี้ยพิเศษเลยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้นะครับ โอ้โห ถ้าผ่อนนี่ต้องผมว่าผ่อนเบาแน่ๆ ถ้าใครมีเงินดาวน์เยอะๆเนี่ย ถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับ นี่มาดูทางด้านของรุ่นถัดมาของแบรนด์ Honda เลยนะครับ ก็คือทางด้าน Honda Accord อันนี้ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะ มีโปรแกรมพิเศษให้ด้วย แล้วก็แถมของแถมให้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับ Honda Accord ถ้าลดราคาอยู่ประมาณหลักแบบล้านกว่าบาทนะฮะ ถ้าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องบอกว่าผ่อนเบาแน่นอนนะครับ นี่มาดูทางด้านของ ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี นะฮะ มีข้อเสนอพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกนะครับ โห นี่เฉพาะรุ่นดีเซลนะครับ บอกว่าอย่างนั้น ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆสำหรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ รุ่นถัดมานะฮะ รุ่นถัดมาของ Honda ก็เป็น Honda City อี เอช อี วี นะครับ สำหรับดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้อีกหนึ่งปี สำหรับตัวกึ่งไฟฟ้านี้นะครับ รักดอกเบี้ยก็ไม่แพงนะ สองจุดเก้าเก้า นะครับ แล้วก็ทางด้านของตัว แฮชแบ็ก นะฮะ ตัว ห้า ประตูก็ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ไม่แพงนะ ดอกเบี้ยรถมือมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ ดอกเบี้ยก็อยู่ประมาณนี้ สำหรับนี่ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับ สำหรับค่างวดแบบถูกๆนะฮะ กันเรสซิ่งก็พามารวบรวมให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับ ก็จะเป็นกลางปี หกสี่ ก็อยู่ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ แต่ถ้าเกิดเดือนหน้านี่มีตัวไหนอัปเดตนะครับ หรือว่าทางด้านของตัวราคามีถูกกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูกันในวันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ